ช่วงยามค่ำยามแลงเพิ่นจะเปิดไฟให้แสงสว่างอย่างสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือความงามที่บ่าวโบเองอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและได้สัมผัส
ไอ้แสนหนึ่งเลยโดดลงในกายอยู่
โอ้ยว่าจะแค่คนแล้วเบิ่งขาว่าสั่นแล้วว่าจะเบย ขาสั่นเลยตอนนี้
เอาเลยแล้วคนที่แสนหนึ่ง
เสียงจนเปลี่ยนนะพี่น้องเสียงจนเปลี่ยนเนาะขึ้นมาแล้วขาเริ่มสั่นๆใจเราก็ย่านแต่ว่าขาสั่นบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะ โอ้พุ่นนะเอาเบิ่งบ่าวแจ๊บกันเลยบ่าวแจ๊บไปดีทุกท่านครับผมนี่ฮะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่ skywalk พี่น้องเอ๋ยนะฮะแม่น้ำแควเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้มากับบ่าวต้นและก็บ่าวแจ๊บเด้ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยมองไปไกลๆจะเห็น skywalk นะฮะ มุมนี้เลย อ๋อ จะย่างไปไกลๆก่อนพี่น้องนะฮะเข้าไปสัมผัสกับสถานที่ที่บอกไว้เลยว่า ตื่นเต้นแฮงแท้ใดตื่นเต้นแฮงแท้ใด ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมีปลาเนี่ย บ่าวโบเองก็สงสัยนะครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดฮู้บอกบ่าวโบในเด้อเป็นปลาอีหยังเด้พี่น้องเอ๋ย มุมนี้เลยนะฮะ พี่น้องเอ๋ยนะฮะจากมุมนี้ มองเห็นนะฮะ สกายวอล์กนะครับกระจกแก้ว ฝั่งนี้เป็นบรรยากาศของแม่น้ำนะจะเห็นม่านน้ำ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะบ่าวโบอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะริมแม่น้ำบอกกันเลยว่าอากาศสดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหบ่ได้มาผู้เดียวเด้มื้อนี้ มากับทีมงานนะฮะบ่าวต้นและก็บ่าวแจ๊บ
ห้อมล้อม
จากจุดนี้ท่านผู้ชมนะฮะบ่าวโบจะย่างเข้ามาไกลๆนะฮะสำหรับสกายวอล์กนี้นะฮะบ่าวโบเคยมาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะหลายเดือนที่แล้วเนาะพี่น้อง นับได้ว่าอาจจะถึงปีก็ว่าได้นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะที่ ท้าความหวาดเสียวนะฮะ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวโบเองก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะปิดนะฮะในการขึ้นไปชมแล้วก็ จักโมงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าจะย่างไป ไกลๆซะก่อน โอ้โห หวาดเสียวขนาดพี่น้องเอ้ยนะฮะเดี๋ยวเบิ่งขึ้นไปนะฮะบ่ฮู้ว่าด้านบนเนี่ยมองลงมาด้านล่างจะเป็นแบบใดเนาะ โอ้โหความหวาดเสียวและความตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เดี๋ยวบาโบจะไปตามหาบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บก่อนนะว่าเพิ่นอยู่ไส บ่าวต้น ซื้อเพื่อแล้วบ่าวต้น บ่าวต้น บ่าวต้น บ่าวแจ๊บ บ่าวต้น ซื้อเพื่อแล้วบ่ ใส่ละซื้อใส่ละ อ๋อ ไปซื้อตั๋วกันเด้อพี่น้องเด้อ60 บาทเลยฮะพี่น้องเอ๋ยซื้อมาแล้วนะฮะตอนนี้จะขึ้นไป ซื้อแล้วป่ะฮะ ใส่ถุงป่ะ
มีผู้ใส่
บอแจ๊บ สิไปท้าทายความตื่นเต้นเราประเทศนี้
คอยเป็นโรคหัวใจขึ้นได้หรอวะ
นะ
คอยเป็นโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
ย่านหน่อยหนึ่งเลย
ได้อยู่ไอ้มันบ่ตื่นเต้นหลายหรอก
ขึ้นบ่ได้ก็ลงมาเนาะย่างเนาะเขาบ่ได้ห้ามเนาะไปเอาใส่ไม่เกินนี่
เอาฝากเลย เอาใส่เกลือแล้วที่นี่ ลองเบิ่งว่าสิเป็นยังไง ท้าทายความตื่นเต้นแล้วก็บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บพร้อมหรือยัง บ่าวแจ๊บ พร้อมหรือยัง มาบ่าวต้น ตอนนี้เราจะขึ้นไปท้าทายความตื่นเต้นแล้วครับพี่น้องครับ ไปเขาจะย่างขึ้นไปเลยเขาจะมาขึ้นลิฟต์
อันนี้ก่อนนั่งนี่ แล้วก็ขึ้นไป
ตอนนี้เขาย่างขึ้นมาเนาะแบบว่าบ่ได้ขึ้นลิฟต์ในการประหยัดพลังงานเนาะบ่าวแจ๊บ Let's go
Let's go เฮาบ่มี
นี่พี่น้องเลย
ดูตรงนี้ก่อนอันดับแรก ก็เดินต่อไวเดินต่อ ขึ้นมาเลย
ฮอแล้วฮอแล้วบ่าวแจ๊บ
ว้าวทุกคน
เป็นไดเป็นได
ว้าวนี่ คุ้มค่าคุ้มราคาการได้มาตรงนี้ทุกคน เห็นบ่ อาจจะมีเสียวหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเด้อแต่กะ มาเลยก็ต้องออกไปแล้ว นี่ โอ้คนหลายอยู่เนาะทุกคน โทรศัพท์หล่นมาก็คือ บาโบมาบาโบ
ซ้ายหรือขวาบ่าวแจ๊บ
มีกัน ว้าว
โอ้โหนี่จะเป็นความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ขึ้นโอ้โหขาสั่นเลย
นี่เนาะขึ้นมาสูงที่สูงเลยกะ เราจะเห็น กะถือว่าสูงบ่
เป็นอะไรบ่าวแจ๊บ
มีความ ต้องผ่านบ่แจ๊บว่า สูงบ่ก็สูงนะแต่ ด้วยความที่มีกระจกเนาะ เห็นให้บ่เสียว ให้ความรู้สึก
แน่ใจ
แต่มีความตื่นเต้นกับ
แน่ใจ
ความสวยงามนี่ต่างหาก
แน่ใจเป็นอะไรโรคหัวใจ
คนเป็นโรคหัวใจมันจะตกหัวใจต้นเต้นอย่างนี้
หน่อยเดียวบ่บ่หลายเนอะ
แต่บ้านอยู่บ้าน มองสูงไว้อย่างมอง
สัมผัสแรกที่ย่างขึ้นมาพี่น้องเอ๋ยนะครับบ่าวแจ๊บบ่าวบุเองเห็นแล้วก็ที่ว่าโอ้โห บ่าวแจ๊บเป็นอะไรส่งเสียงแน่ว้า
ว้าว
อย่าเสียงดังได้บ่าว
เพิ่นเสียงดังได้อยู่ตรงสถานนี่เพิ่นบ่ค่อยปกปิดปานใดหรอกอะไรเพิ่นบ่เห็นบ่โพ
นะ โอ้พี่น้องเอ๋ยนะภาพบรรยากาศด้านบน
เอ้า เบิ่งหน้าเจ้าของนี่ตอนอยู่ที่สูงๆเนี่ยทุกคนเด้ยเตี้ยมาทั้งชีวิตแล้วสูงในสักหน่อยหนึง ว้าวนี่ทุกคนเห็นบ่ นั่นน่ะบาวโบเพิ่นสูงอยู่แล้วบ่ต้องห่วงความสูงเพิ่นบ่ย้าน <laughs> ยอด
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฟังนี่ฟังด้านหลังก็ถือว่าเป็นภาพที่บอกไว้แล้วว่าตื่นเต้นนะ
น้องบาวโบ นี่ แม่น
บ่าวแจ๊บเดี๋ยวเฮาย่างไปด้านนั้นกันไป
โอ้ ไปอยู่ทางนั้น
บอกก็เลยว่าตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
นี่ฮะ
1 2 3 1 2 3โอ้โหนะฮะ นี่แหละ บอกเลยว่าโอ้โหสัมผัสแรกขึ้นมาตื่นเต้นขนาดได้เลยบ่าวแจ๊บ จักสิว่า สั่นบ่สั่นแล้วเสียงจนเปลี่ยนนะพี่น้องเสียงจนเปลี่ยนแล้วขึ้นมาแล้วขาเริ่มสั่นๆใจว่าบ่ย้านแต่ว่าขาสั่นบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะ โอ้พุ่นนะเอ้าเบิ่งบ่าวแจ๊บกันเลยบ่าวแจ๊บเป็นจังได
เป็น บ่าวแจ๊บยอมรับว่าบ่าวแจ๊บบ่ได้มีความกังวลเรื่องความสูงเนาะแต่บ่าวแจ๊บมีความตื่นเต้นกับความทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยสดงดงามแบบนี้บ่าวโบ มันอยู่ข้างบนแล้วเจ้าเบิ่งไปป๊าด เป็นวิวที่คุ้มค่าในการเดินทางขนาดเนาะการเดินทางหลักร้อยแต่วิวหลักล้านโอ้โห เอาฝากพี่ฝากน้องเลยบ่าวโบต้องเก็บไว้ให้หลายๆในเฟรมนะโอ้ยบ่าวโบมา
เดี๋ยวเฮาย่างไปฟังกันบ่าวแจ๊บ
โอเคขออนุญาต
โอ้โหมื้อนี้ถือว่า
คุ้มค่า
คุ้มค่ากับการเดินทางนะมื้อเช้านี้ก็ถือว่ามาแล้วพากันมาฮอดแถวสมัยดาวพี่น้องไอ้รถ
สุดยอดเลย
ลูกปืนแตก
ลูกปืนแตกหาล้านยากปัญหา
หาลานยากฝนก็ตกเด้
<laughs>
แต่ว่าก็ด้วยความตั้งใจแล้วเฮาพากันมาจนฮอดนะบ่าวแจ๊บเนาะ
มาจนฮอด กับสองสถานที่ที่ใส่คำว่าสวยงามคนละแบบน้องบ่โบ
สถานที่นี่เพิ่นเปิด8โมงปิด1ทุ่มเด้
โอ้ถือโอเคเลยนะ
1 ทุ่ม1 ทุ่ม
โอเคเลยนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงกว่าแล้วบ่าวแจ๊บ
ถ้าเขามาจากกรุงเทพมาเดินทางเที่ยงเขาก็ยังมาทันนะนี่
ท่าน
สบายๆเลย
อากาศ
โอ้
กำลังดีเลยตอนนี้บ่าวแจ๊บ
สุดยอดเลยทุกคนโอ้
โอ้ตามร่วงนะ บ่าวแจ๊บ
โอ้เรือแล่นข้างล่างว้าบ่โบสุดยอดเลยว่ะโอ้คักอะไรคักอะไรนี่โอ้ย
คักแฮงพี่น้องเอ๋ยคักแฮงอยากให้มา
คักแห้งมันคักแห้ง
มาเห็นเด้
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกาญจนบุรีนะทุกคนเนาะมาเยี่ยมเยียนสักครั้งหนึ่งนะทุกคนเนาะ ว่าทุกคนต้องประทับใจแน่นอนในการมากาญจนบุรีนะทุกคนเนาะ
บ่าวแจ๊บเบิ่งน้ำบ่าวแจ๊บ
โอ้
แม่น้ำอย่างสวยเลยเป็นไง
ว้า
สะอาดเลย
สมมติว่าเพิ่นให้โดดนี่ ให้แสนหนึ่งสิกล้าโดดบ่โบ
โอ้
ฮะ เพิ่นให้แสนหนึ่งเลยให้โดดลงนี่กล้าอยู่
แค่
ให้แสนหนึ่งเลยโดดลงนี่กล้าอยู่
โอ้ยบ่าวแจ๊บแค่คนเลี้ยวเบิ่งขาก็สั่นแล้วบ่าวแจ๊บเอ้ย ขาสั่นเลยตอนนี้
เอาเลยแล้วคนที่แสนหนึ่งไปบอกแค่นั้นแหละ
ไว้ย่างไปย่างไปบ่าวแจ๊บย่างไป ท้าทายความตื่นเต้น โอ้ย เลี้ยวลงไปข้างล่าง โอ้ ไหน
มาโบเพิ่นมีว่า15 แม็กจำกัดจำนวน 15คน
แม็ก แต่ว่าตอนนี้กี่คนแล้วตอนนี้
อาจจะเป็นตรงจุดไหน ใช่ไหม ตรงจุดไหน เป็นแต่ละส่วนนะโบโบส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้อย่างเงี้ยเราก็มาส่วนนี้ปลีกตัวมาส่วนนี้
วนซ้ายวนซ้ายบ่าวแจ๊บ
ฮะ บอกมันให้ไปได้ไหม
ฮะ
ห้ามพิงเฉยๆให้ไปได้คือกันเพราะว่าต้องแบ่งกันเพราะว่ามันฝั่งละ15เด้
บ่าวแจ๊บไปคือขาสั่นๆอยู่นี่เจ้าเป็นจังได๋บ่รู้สึกอิหยังเลยบ่
บ่รู้สึกเลยบ่เจ็บ ยอมรับเลย
ฮะ
รู้สึกม่วนมีความสุข
เฉยๆฮะ
มีความสุข
เจ้าเลี้ยวเบิ่งข้างล่างเลยบ่แจ๊บ
เดี๋ยวเบิ่งกันนะอยากเอาส้มตำมานั่งกินอยู่นี่ไก่ย่างมานั่งกิน
บ่ได้บ่ได้
<laughs> สิคัก
บ่าวแจ๊บมามุมนี่บ่าวแจ๊บ
ใส่
โอ้ยข่อยโอ้ย
ใส่บ่ต้นเด้ฮะ ขานั่นก็บ่ค่อยมักความสูงบ่ได้ได้หั่นใด ป๊า
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น
ดโตบ่โบ
ภาพบรรยากาศที่มืดๆแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าค่ำแล้วนะครับ
คำแล้ว
บรรยากาศของสกายวอล์คกาญจนบุรีนะครับมื้อนี้บ่าวโบบ่าวต้น บ่าวแจ๊บได้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บภาพความงาม เป็นแบบที่ระลึกกันละกันว่าแจ๊บ
มองหาล็อกราคา
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวโบมาฮอดแล้วเดี๋ยวจะไปหาบ่าวต้นอีกจักหน่อยเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศไว้
อยากคำๆนะเนาะบ่
ชมไปเพียงเท่านี้กันละกันตอนนี้ครับมาฮอดมาถึงแล้วตามสัญญาพาบ่าวแจ๊บมาก็ฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะคลิปการเดินทางของบ่าวโบบ่าวต้นบ่าวแจ๊บตอนนี้ที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
โอ้โห
สุดยอดเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังเอิกเป็นกำลังใจ
ใจ ทั้งใจ
เสียวบ่เสียวบ่ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะสำหรับท่านไหนที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของพวกเรา3คนก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอั
บสบายด
้เนาะ
ี
บ่าวแจ๊บโอ้โหมองไปข้างหลังบ่าว้แจ๊บ
โอ สุดยอดเลย
มองไปข้างหน้า
วิวสุดยอดเลยเนาะ
เฮ้ย เขาไม่ให้เข้า ต้องรอจำนวนคนลดลงก่อน หนูยืนตรงนี้
ช่วงยามค่ำยามแลงเพิ่นจะเปิดไฟให้แสงสว่างอย่างสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือความงามที่บ่าวโบ้เองอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและได้สัมผัส ฝั่งนี้บอกกันเลยว่าเป็นจุดที่บอกกันเลยว่าหวาดเสียวอีหลีพี่น้องเอ๋ย
ถ่ายรูปกับพ่อกับแม่กันดิ เร็ว จ้ะ